ครับก็รู้สึกดีใจมากฮะรู้สึกเป็นเกียรติเป็นงานเปิดตัวแบรนด์ 42 นะฮะ แต่ผม 32 ครับผม ไปบอกเขาทำไมไม่น่าบอกเลยหนู
ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยว
ใช่ครับก็ขอบคุณทางงานที่เชิญมานะครับดีใจมากเลยที่มาร่วมงานวันนี้ครับ
ใช่ก็เป็นแฟชั่น street look ครับผมมีแฟชั่นโชว์ด้วยเมื่อกี้เห็นแบบ นายแบบคนหนึ่งเดินสวนเมื่อกี้สูงมาก เดี๋ยวรอจ้าง
แล้ววันนี้เราเตรียมอะไรมาเจอแฟนๆที่นี่บ้างคะ
วันนี้ก็มีนิดหน่อยครับมีเพลงมาร้องนิดหน่อยมาโชว์
ใช่มาร้องเพลง
นิดเดียวครับ
นิดเดียว
<laughs> นิดเดียว
เป็นไงบ้างคะพี่สี่นี่คือเข้าสู่สายแฟชั่นเต็มที่แล้วเออ
ฮะ
ลองแบบว่าแนะนำแฟชั่นดูแฟชั่นวันนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
มางานแฟชั่น
ให้ผมแนะนำจริงๆผมว่าแฟชั่นไม่มีผิดมีถูกฮะจริงๆคนแต่ละคนหรือว่าการทำแบรนด์อะไรเงี้ยมันมีแต่ละสไตล์ที่แตกต่างกันครับผมจริงๆก็ พูดถึงว่าส่วนตัวของผมแบรนด์ผมแบบสะท้อนออกมาเป็นตัวผมแล้วอยากทำให้ทุกคนออกมาใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางแบรนด์นี้ก็น่าจะมีความแบบ street look เจ้าของน่าจะชอบความ street อะไรอย่างเงี้ยครับผมมีความแบบว่าขาวดำมีความแบบฟอนต์อะไรที่แบบว่า มีฟอนต์ใหญ่ๆด้วยมีหลายไซส์ด้วยครับผม
นะคะไหนๆสงกรานต์แล้วลองแนะนำแฟชั่นสงกรานต์ปีนี้หน่อยสิคะว่าจะยังไงดีคะให้หนูแต่ง
ให้หนูแต่ง
แต่งให้หนูแต่ง
หนูไม่น่าจะไปสงกรานต์นะ หนูอยาก
เอาใส่ชุดสงกรานต์เล่นอยู่ที่บ้านก็ได้ค่ะใส่ชุดอะไรดี
สมมุติว่าใส่ชุดสงกรานต์เป็นเสื้อแบบไหน
สีส้ม สีส้มที่ปิดทั้งตัว
ส้มไหน
ส้มส้มแบบปิดทั้งตัวแล้วก็หมุนรอบๆตัว
ฮะ แบบหมุนรอบๆตัวคืออะไรอ่ะ พันตัวเหรอ
คือห่อทั้งตัวอย่างเงี้ยเหรอ อันนี้ห่วงเหรอพี่ซี
อะอะไรนะฮะ
อันนี้ห่วงเหรอต้องใส่ห่อขนาดนี้เลย
ไม่หมายถึงว่าเออช่างมันเถอะหนู หมายถึงว่าสีส้มก็คือผ้า หมายถึงเฮียหมายถึงว่าจีวร
อ๋อหนูยังไม่บวช
อ๋อหนูยังไม่บวช จริงๆสไตล์ไหนหรอจริงๆผมรู้สึกว่า เราก็ต้องเวลาเราเปียกเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าชิ้นน้อยๆเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ชิ้นน้อยเสื้อผ้าที่ ไม่เก็บกักน้ำใน ผ้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกง ครับผม
อืม
เบาๆใช่ไหมคะ
ผ้าเบาๆ โปร่งหรือไม่แล้วแต่เราจะชอบ
อืม
แล้วหนูอะคะที่เฮียจะใส่ชุดยังไงดีคะเล่นน้ำสงกรานต์ปีนี้
ก็ถ้าเฮียชอบให้หนู
เฮียใส่สูทไปเล่นอย่างเงี้ยประมาณนี้ใส่สูทเท่ๆ
เออใช่จะเอาเสื้อผ้าหนักๆไปเลยครับเอาแบบยีนหนักๆเงี้ยที่แบบอุ้มน้ำเยอะๆอ่ะเอาทั้งตัวเลยทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยส่วนผม
แบบฉีกๆโกรธอะไรหรือเปล่า
จะใส่เสื้อกล้ามรัดรูป
เออ
อืมเมื่อกี้ก็ไม่พูดตอนแรกนะ
สงกรานต์ อ้าวก็เขาไม่ได้ถามหนู
อ๋อเขาไม่ได้ถาม
กางเกงขาสั้นเหรอคะ
กางเกงขาสั้นเสื้อกล้ามรัดรูปครับ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้เขา
รองเท้าแตะ
แต่เดี๋ยวนี้เขามาแต่งหน้าแล้วชอบใส่เกงขาสั้น
มีแว่นสีด้วย
อย่างนี้ยอมให้เล่นไหมคะใส่ชุดนี้ยอมให้ไปเล่นสงกรานต์
โอ้ยชุดไหนก็ได้ครับผม
อืม
แต่ก็ต้องระมัดระวังตัวหน่อย
แต่สีหน้าเมื่อกี้ดูตกใจนะ
อะไรนะฮะ
สีหน้าเมื่อกี้ดูตกใจ
ไม่ได้ตกใจเลย ชอบจริงๆชอบอยู่แล้วคนชอบโชว์อ่ะ เขาโชว์แค่ไหนเราก็จะโชว์เท่านั้นแหละ
เออ
โชว์มาเยอะแล้วนี่
จบการสัมภาษณ์ครับ
แล้วขนาดว่าพอ
<laughs> อุ้ยไม่จะกระแทกนะ
เอาฝาก42หน่อยละกันค่ะ
<laughs>
ครับผมก็ฝากแบรนด์ 42 นะฮะแบรนด์แฟชั่น street look นะครับในวันนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นแบรนด์ใหม่ขึ้นมาก็ฝากด้วยนะครับผม
ใช่แล้วครับไปช้อปปิ้งกันได้เยอะๆเลยครับถ้าถูกใจก็ช็อปกันให้มันเลย
ใช่ซื้อมาให้ผมก็ได้
เสื้อผ้านี่แหละช็อปมันที่สุดแล้วครับ
เออ เมื่อกี้เพิ่งจะปล่อยโปสเตอร์ท่านชาย
ใช่
มาเลยเป็นไง
<laughs> อ๋อใช
เห็นด้วยท่าน่ชายจุลาย
บ้างคะ เออ
ผมตอนแรกผมเอ๊ะ
มีคน
จุลายเล่นเรื่องนี้ด้วยเหรอหนูโชว์หนูจุลายเล่นเรื่องนี้ด้วยเหรอ
รับเชิญด้วย
แฟนคลับตัดมาแฟนคลับตัดมา
ไม่แล้วคนรีเยอะด้วยนะประเด็น
ใช่รีเยอะกว่าเจ้าของคนเล่นอีกฮะ
<laughs> นี่เยอะกว่าคนอีก
เป็นยังไงบ้าง
แต่ปล่อยรูปหนูแล้วปล่อยรูปหนูแล้ว
ปล่อยรูปมาแล้ว
ใช่ครับชุดเลิศมากอยากอวดชุดมานานแล้วแบบในเรื่องอะมีชุดเลิศๆกว่านี้อีกเยอะเลยครับในชุดนี้ก็สวยมาก
จริง
เรียกว่าถูกใจเลย
ชุดผมก็เยอะมาก
ๆอืม
นับได้3ชุด
เออที่เห็นมาเหมือนจะมีชุดเดียว
ใช่ฮะ
เห็นกี่ชุดเห็นกี่รอบก็ชุดก็เป็นคุณองครักษ์เขาก็ต้องไปอยู่ในยูนิฟอร์มของเขา
นับได้ 3 ชุด อยู่ยูนิฟอร์ม
เออแล้วเท่ไหมคะ
เท่ครับอาจจะมีนอกเครื่องแบบมานิดหน่อย
อ่า
นิดนึงนิดนึง
ยังไงบ้างคะมีแบบโอ้โหค่อยๆทยอยปล่อยรูปมาคือฮากันทั้งแบบว่าแตกแตนมากทำลาย
ก็รู้สึกจริงๆเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาจะปล่อยอะไรบ้างแต่พอปล่อยขึ้นมาเราก็รู้สึกโอ้
อืม
นี่ก็ถามว่าพี่ออฟผู้จัดอะไรเงี้ยขนาดนี้เหรอ
อืม
detail มากไม่ว่าจะเป็นโลโก้หรือว่าสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำแบบ graphic design โอ้แฮร์รี่พอตเตอร์ปะนี่อะไรเงี้ย
อืม
เออเลือกบ้านกันเลย
เราก็รู้สึกว่า มันก็น่าจะมีอรรถรสก็เลยแบบว่าอยากจะรีทุกอันให้ทุกคนแบบ
อืม
จริงๆอ่ะการดูคือมันเป็นเอมารีมคือประเทศสมมุติขึ้นมาเนาะก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเข้าใจ อรรถรสว่าเมืองนี้เป็นยังไงตระกูลนี้มีอะไรอะไรยังไงนิสัยแต่ละคนเป็นยังไงคนปกครองเป็นยังไงอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนอ่านหมดเลยเพื่อแบบว่าอรรถรสเราจะได้สนุกมากขึ้นในการดูซีรีส์ครับผม
อืม อืม
เขาเรียกว่ามีตาประจำตระกูล
ใช
ใช่ตามประจำตระกูล
่สัญลักษณ์สวยมากเลยกราฟิกคือแบบคือเลิศเลยครับ
จริง ก็คือถ้าแบบว่าไม่ได้ดูแบบว่า trailer อะไรเงี้ยนึกว่ามีเวทมนต์
เออ
มันให้ feel แฮร์รี่มากเลยครับมีสี่บ้าน
ใช่
เออ
สี่บ้านสี่สี่ด้วย
อันนี้มีสี่ตระกูลเหมือนกันเหรอ
อันนี้ไปมีสี่ตระกูลเหมือนกันครับมีม้ามีงูมีนกแล้วก็มี
หลายบ้าน
ฉลาม
ฉลาม
เหมือนกันเนาะ เราต้องมีหมวกคัดสรรก่อนหรือเปล่า
<laughs> หมวกคัส
จริงๆก็อยากเล่นแนวนั้น
ต้องมีหมวกคัดสรรมาก่อน
<laughs> อยากเล่นแนวแฟนตาซีครับผม
เออหรือว่าพี่ออฟจะแอบใส่อะไรตรงนี้มามี แบบเอ้ยมงกุฎตก
ไม่น่ามีนะ
จริงๆปล่อยโปสเตอร์มงกุฎไปนี่ครับใช
ใช่
อันนั้นแหละคือหมวกคัดสรร
่
เอา
แต่ว่าใครจะได้สวมหมวกใบนั้น
อ่า
<laughs>
เราจะได้เห็นมงกุฎหรือหมวกใบนั้นวันที่26ไหมคะ
26จะได้เห็น
เฮียแอบถามมาแล้ว
ฮะว่า
70% มันไปจบที่ตรงไหน
หนูก็ไม่รู้ยังไม่รู้เลยครับวันที่ 26 จะมีอะไรออกมาบ้าง
แต่หนูแนนก็ไม่น่ารู้ ใช่แต่ก็น่าจะตื่นเต้นครับผมเพราะ 70% เชื่อว่าการที่เราต้องตัดจบไอ้ 70% มันต้องทำให้เราลุ้นต่อแน่นอนก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นแนวไหน
<laughs> ตื่นเต้นน่ะ อ๋ออยากให้ถึงวันนั้นแล้วครับ
เออเตรียมเปิดเมืองแล้ว
เตรียมเปิดเมืองแล้วก็ลุ้นมากว่าทุกคนจะแต่งตัวเป็นยังไง
ใช่ แต่ว่า EP แรกๆอาจจะยังแบบว่ายังไม่ได้เข้าวังเต็มตัวครับอาจจะต้องเผชิญเรื่องราว
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
นู่นนี่นั่นก่อน
ยังสามัญชนอยู่
ใช่ก่อนเข้าวังครับ
ใช่
ก่อนสวมหมวก
วิลืมไปแล้วว่า
ใช่ก่อนจะได้เข้าไปว่าใครจะได้สวมหมวกคัดสรร
EP หนึ่งมีอะไรบ้าง เออตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าโอ้โห ถ้า EP หนึ่งเราถ้าจะถ่ายจบกันไปหมดตั้งนานแล้วอะ
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วเนี่ยว่า EP หนึ่งมีอะไรบ้าง
ยังไม่มีวังเลยครับ
ใช่แต่ยังไม่ได้เข้าวังแน่นอนฮะ
ใช่ยังไม่เข้าครับ
ยังไม่เข้าว่ะ
<laughs> จำได้แค่นี้
ยังไม่เข้า
แต่ว่าวันที่26นี่คือเปิดเมืองนี่คือต้องแต่งชุดกันยังไงคะจะต้องมาทะลุทลาย
ผมก็มีชุดเดียวครับผม
<laughs> ถูกแล้วเหรอคะ
ไม่ผมบ่นกับสไตลิสต์บ่นคำๆขอชุดองครักษ์ที่มีสีอื่นสีสันดูชุดหนูดิแบบโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย
องครักษ์จะมาใส่สีอะไรสีม่วงหรอสีส้ม
ก็ในวันแบบอะไรที่สำคัญก็เปลี่ยนสีบ้าง
อ่า
เออแต่ไม่ทันแล้วครับผม เราก็ต้องทำตามทีมเขา องครักษ์
แต่ว่าของผู้ชายนี่คือเขาชุดเขาแบบเต็มตู้นะเขาบอก
โห
มากกว่าเต็มตู้เลยฮะ
คือล้นเลยอะครับ
ชุดหนูคือแบบ
คือถ้านับรวมทั้งเรื่องอะ
ก็พูดได้นับรวมเรื่องแบบ เมื่อไหร่หนูจะเข้าเซตเนี่ย
โหเป็นร้อย <laughs> แต่ละชุดก็คือใส่ยากมากใช้ชีวิตยากมาก
เออจริงพอมาถึงก็แต่ท่าหนูก็อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
พี่ซีก็อยู่ทุกขั้นตอนเหมือนกันนะ
รัดรูป เห็นฮะมันมีหลายซีน มีหลายซีนที่รอเข้าเซตนาน
แต่งตัวอยู่
ใช่ฮะเราต้องแบบว่าเพียบพร้อม
มันแต่งยากครับ
แต่งยากแต่งยาก
มันเปิดมายิ่งใหญ่เกรียงไกรอะไรขนาดนั้นคะเรื่องนี้
ไม่รู้เหมือนกันฮะ <laughs> เอาจริงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ รอดู trailer ครับก่อน26ก่อน26น่าจะมี trailer ให้ดูกันก็ฝากติดตามฝากแชร์ด้วย
หรอมีด้วยเหรอ
ต้องมีสิหนู
เราไม่ดูก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าวันนี้เปิด
ที่เราทำมาปีที่แล้วมันคือ pilot 2 ปีไงอันนี้ก็จะเป็น trailer ที่ตัดสลับยำๆในเรื่องของจริง
ของจริง ของที่เอามาจากในเรื่องจริงๆอุ๊ยตื่นเต้น
ใช่
จะได้ดูพร้อมกันไหมคะหรือว่าสองคนนี้จะแอบไปดูก่อน
เออ
ผมไม่ได้แอบดูแน่นอนเลยครับ <laughs> เขาไม่น่าให้ผมดู
ไม่เราดูพร้อมกันแน่นอนนะ เราจะได้อรรถรสพร้อมกัน
อ่าฮะวันนี้เปิดโปสเตอร์มาแล้วพี่ชายแล้วต่อไปจะต้องเป็นทาง
อ๋อแนะนำตัวละครใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ว่าจะทยอยไหม
อืม
ใช่ผมก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าหรือผมเป็นเจ้าชายตัวจริงปกติเขาจะเปิดเจ้าชายตอนท้ายสุดไง
เอ้ยเอาแล้ว
ใช่ไหมหนู แล้วเขาบอกเปิดเจ้าชายเจ้าหญิง
เขาจะเอาไว้แนะนำพร้อมกับมาหรือเปล่า เพราะว่าเป็นแบบ
ม้าหมายถึงว่าสุนม้าม้าจริงๆใช่ไหม
ใช่ เผื่อเป็นกิมมิกมาพร้อมม้าเลยเพราะว่า เป็นเพื่อนกับม้าไม่ใช่เหรอ ในเรื่อง
ครับเป็นทั้งหมาทั้งม้าตอนนี้
ในกองมีอะไรหรือเปล่าทำไมหนูดูอัดอั้น
โอ้ยแต่ม้าเผือกนั้นสวยมากครับผม
<laughs> ไม่มีอะไรครับ
อ่า
ตัวใหญ่มากขึ้นยากด้วย สนุกดีฮะ
แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มคล่องแล้วไหมคะ
สนุกสนุกสนุกมากครับตอนนั้นแบบว่าขี่กันแบบว่ามันมากแบบวิ่งกันแบบว่าสนุกเลย
ตอนนี้ถ่ายเป็นยังไงบ้างนะคะ
ตอนนี้ถ่ายเป็นไงบ้างหนู
ตอนนี้ถ่าย
คิวต่อไปน่าจะคิว50
ใช่
ใช่
เหลือเยอะไหมคะ
อีกเยอะไหมเหรอก็
พี่ออฟบอกว่า ไม่อยากให้เกิน60ผมก็คาดหวังว่าไม่อยากเกิน
อืม
ตอนแรกผมให้คิวว่าถ้าพี่ไม่จบ 50คิวอ่ะผมจะไม่เล่นละ
แต่ตอนนี้50
พูดเล่นอันนี้พูดเล่นนะ
เปลี่ยนตัวละครทันเหรอ
พูดเล่นพูดเล่นอันนี้พูดเล่นแกล้งเขาแบบพี่เมื่อไหร่จะถ่ายจบเพราะแต่ละเซตมันใช้เวลาอะไรเงี้ยครับ
แต่ดูแบบว่าทุกคนคาดหวังแล้วนะเพราะว่าดูปล่อยมาแต่ละอย่างดูโอ้โหอลังการ
ผมดีใจที่ส่วนตัวดีใจที่ได้ร่วมงานกับโอ้โหคุณพ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่แบบหลายคนมากที่แบบเป็นเกียรติมากที่มาเล่นเรื่องนี้แล้วเหมือนแล้วเราก็ติดตามเมื่อก่อนเคยดูละครแล้วเขาเล่นกันแบบเยอะมากเหมือนเป็นการ
อืม
reunion อย่างหนึ่งเวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วผมชอบฟังผู้ใหญ่คุยกันอะไรเงี้ยสนุกดีครับผม
อืม
แต่ว่าวันที่26เราจะเริ่มเห็นอะไรแบบเยอะขึ้นแล้วใช่ไหม
ผมว่า
หมายถึงตัวละครทั้งหมดแล้วก็ชุดเชิ้ตอะไรพวกนี้
ก่อนหน้านั้นเขา ฮะ
ต้องเห็นแล้วมั้งเพราะเขาก็หลายวัน
ผมว่าเขาต้อง
on air
วัน
ปล่อย
แล้วนี่
นั้นน่าจะมีอะไรออกมา
ถ้าตามการตลาด
น่าเออ
PR มันต้องปล่อย trailer ก่อน2-3 วันผมว่า
การตลาด
เร็วสุดอาจจะอาทิตย์หนึ่ง week หนึ่งอะไรเงี้ยหรือไม่ก็แบบอาจจะเซอร์ไพรส์
วันที่ 6 เลย
วันนั้นเลย
อ่า
<laughs> อาจจะวันที่6เลยก็เป็นไปได้ไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้เลย
นะคะอาจจะเดี๋ยวรอดู
<laughs> ครับ
แต่ว่าวันนั้นคือทุกคนจะต้องแต่งชุดยังไงคะพวกพี่จะได้เตรียมตัดชุดทัน
ได้ครับ
ใช่วันนั้นขอแบบสวย สวยแพงสวยแบบ
เป็นแก้วเป็นแสง
เข้าวังครับ
ยังไงก็ได้ขอให้แบบว่าเสื้อผ้ากินพื้นที่ไว้ก่อน
ใช่ ใช่ คือจะบอกว่าไม่ได้แต่งเต็มแค่เรานะม้า แม่ผมอ่ะ
เราตกใจอ๋อ
ไม่ ไม่ใช่ม้า
อ๋อมาด้วยเหรอ
<laughs> ม้าหนูอะ
มาที่เป็นแม่
<laughs> นี่เป็นแม่จริงๆม้าหนูอ่ะเช่าชุดมาแล้วครับ
แต่แม่หนูอะจัดเต็มอยู่แล้วทุกครั้ง อ๋อเหรอ
เออนี่เช่ารอเลยเช่ารอมาแล้ว
เช่าแล้วประมาณ 3 ที่นั่งได้ครับ
อยากรู้เลยอะ
คือต้องจองเผื่อไว้เลยอ่ะ <laughs> คือใหญ่เลยมาโชว์เอามาโชว์แล้วแล้วสีอ่ะ
เออ
<laughs> คือ
รอดูรอดูมาหนูอะ
ไม่รู้แต่งไปไหน
ไปงานเรานี่ไงหนู
เตรียมเข้าเมืองเตรียมเข้า
เดี๋ยวเข้าเมืองเดี๋ยวเข้าเมือง
เตรียมเข้าอ๋อครับ
เออแล้วหนูจะยอมไหม
ให้หนูไปแต่งชุด
หรือต้องอลังแค่ไหน
หนูแต่งชุดที่โปสเตอร์ที่เขาปล่อยไปดี
โอ้ยไม่ได้ต้องเก็บไว้ดูในเรื่องอ๋อโพสต์ไหนมีหลายโพสต์อ่ะ
อ๋อเก็บไปดูในเรื่อง ที่ขึ้นบันไดแล้วก็แบบว่ายาวๆเอา
อันนั้นต้องเก็บไว้ดูอันนั้นน่ะสวยมากเลย
แสดงว่ามี
โอ้ยหลายแสนนะน่ะตัวนั้นน่ะ
ยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อยมา
ยังไม่เห็นข้างหน้าครับอันนั้นตอนนั้นในโพสต์เห็นแต่ข้างหลัง ของจริงอะสวยมาก
รู้สึกว่าดูเสียง
ก็แพงอยู่อะหนูตัวนั้นน่ะรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้แพงทุกตัวแหละเป็นงานปักแบบ
ครับผม เออมันเป็นงานปัก
ละเอียดทุกตัวเลย
แสดงว่าต้องหนักมากเนอะต้องหนัก
ใช่ นี่ไงผมก็เลยอิจฉาทุกวันเนี่ย
ฮะอิจฉาว่า
มีชุดเยอะ <laughs> อยากมีชุดเยอะอยากใส่ชุดสวยๆบ้างเท่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่เอามาลองใส่บ้าง
จะบอก
ไม่ได้ฮะผมตัวใหญ่กว่ามาก
ผมว่าเฮียไม่น่าจะเข้านะ <laughs> กับชุดแบบนั้น
เออ เออไม่เข้าด้วย
ชุดนั้นน่ะประมาณ4-5 layer เลย4-5ชั้นเลยอ่ะโอ้โห
ก็อย่างที่บอกใส่ทีนี่คือแบบ มายัง
ตอนใส่คือเหนื่อยแต่สวย
วันนั้นเขาจะได้เห็นอะไรกันบ้างคะ
<laughs> วันนั้นแหละครับ
วันเปิดเมืองใช่
แน่นอนอย่างแรกเลย เพลงประจำ OST ประจำข้ามฟ้าเคียงเธอครับผม
อ่า
จะได้เห็นวันนั้นเลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
เอาปล่อยเพลง
ไม่หนูก็ไม่รู้
ตาม
เลยวันนั้นใครร้องคะ
เหมือนกัน
ตามธรรมเนียมตามธรรมเนียม
แน่นอนอยู่แล้ว
ตามธรรมเนียมก็ต้อง มีสิก็เหมือนไอคนน่ารักไง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันใครร้องก็ไม่รู้ว่าเขาให้บอกหรือยังครับ
เขายังไม่ได้ให้บอกด้วยซ้ำว่ามีเพลงเนี่ยอ่ะ
แต่ อ๋อ
มีเคยบอกแล้วมีหลายเพลงแต่วันนั้นจะได้ฟัง ไม่
ได้ฟังหนูร้องเพลงแน่
ฟังเพลง ไม่แน่ใจว่าเป็นเพลงประจำหรือเปล่า
ไม่แน่ใจครับ
เราต้องรอดูหรือไม่ก็อาจจะไม่มีหรือไม่อาจจะเป็นโชว์ไอคนน่ารักเหมือนเดิม
นานไปไหม3 ปี
นานไปเหรอ อ๋อ
ๆนอกจากเพลงแล้วจะมีอะไรอีกหรือเปล่า
อื
เออ
วันนั้นจะเปิดอะไรได้บ้าง
ม
ก็ถ้าพูดตรงผมไม่ใช่คนจัดงาน
เออผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ผมไม่รู้
เผื่อจะไปแอบได้ยินอะไรมาอะไรอย่างนี้
อ่าก็จัดทริคอนนะครับผมก็
ฮะ
มีมาหรือเปล่า
คงจะมี backdrop ให้ถ่ายรูปกัน
ขี่ม้า
มีมาหรือเปล่าขี่มาหรือเปล่าคะเขาถาม
ขี่ม้าเข้างาน
เอาเข้ามาได้ก็น่าสนใจ ฮะ
ไม่มีอะไรครับ
มันเข้าไม่ได้ เขาแบบว่าห้ามเอาสัตว์ขึ้นมาหรือเปล่าถ้าเอาสัตว์ขึ้นมาได้ก็โอเคอยู่
แต่ที่พี่ไอเข้าใจเขา pet friendly อยู่นะอาจจะ
Pet friendly อะครับ
อาจจะได้ก็ได้นะ
จริงเหรอ
ถือม้ามาเดี๋ยวลองถือมาดูครับ ใช่เขาให้เอาเข้าก็เอาเข้า
เอออะไรใหม่ๆถือม้าเข้ามา
ถือ
เขาประกาศไปแล้วในวันที่3ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
ใช่ครับผม ที่ช่องวัน31แล้วก็ iQIYI นะครับผม
อ่าฮะน่าจะมีดู
อืม
EP 1ด้วยไหมคะ
วันที่26ครับผมใช่ดู
อ๋อดู
EP 1 70% 26ใช่สิหนูทำหน้า
เขาบอก EP 0
EP 0อ๋อนี่ไม่รู้เหมือนกันฮะอันนี้ EP 1 EP 1
สรุปคือไม่รู้อะไรเลยเขาอย่าถามซีนุนิวดีกว่า
เฮียเริ่มงงแล้วตอนเนี้ย
ซีนุนิวก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวไปรอดู
ใช่ครับผม
อืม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 ครับ
ฝากด้วยฮะรับรองว่าสนุกแน่นอน
ฝากให้ ลองแบบว่าสวมบท เป็นท่านชายค่ะท่านองครักษ์
อุ้ย
นะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้า องครักษ์ผมน่าจะอยู่ตรงนี้ฮะ
ใช่เขาอยู่ห่างมาก และเขาไม่พูดอะไรเลยเขานิ่งอ่ะ
เออ
สวมบท
ลองสวมบทลองดูสิคะกว่าจะเจอกันนานๆที
ฟาบาท ต่อหน้านักข่าวเยอะมากฟาบาท ฝากหน่อยข้ามฟ้าเคียงเธอ
สวัสดีครับ ผมท่านชายคณิน ก็ขอฝากประสงค์นิกรชาวไทยทุกท่านนะครับ ฝากเข้าประเทศเอมารีพร้อมกันในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ พร้อมกันทางช่องวัน 31 HD และทาง iQIYI จบ <laughs> หมดแล้วครับ
องครักษ์คือปรับปื้ม โอเค
เอามีแค่นี้ครับผม
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
หมดแล้วครับไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว
เอาคุณครับขอบคุณครับ